ผู้ชายก็ป่วยเป็นโรคนี้ได้ค่ะ โรคหนังแข็ง ถึงแม้ว่าปัจจุบันข้อมูลต่างๆ สถิติจะบอกว่าจำนวนผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย แต่ผู้ชายก็ป่วยโรคนี้ได้ และถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ป่วยโรคนี้นะคะ ต้อยจะบอกคุณว่าคุณไม่ได้ป่วยอยู่เพียงลำพังค่ะ มีเพื่อนที่ป่วยเป็นโรคหนังแข็งมากมายนะคะ ต้อยเป็นคนหนึ่งที่ป่วยเหมือนคุณนะคะ คลิปนี้อยากจะมาให้กำลังใจค่ะ เราป่วยเป็นโรคหนังแข็ง เราสามารถกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะ ถ้าเราใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกายที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงสารพิษสารเคมีจากสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ บริหารใจค่ะ อย่าเครียดกับโรคที่เราเป็นนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือไปพบคุณหมอตามนัดค่ะ เพื่อดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ ต้อยจะมาเล่าประสบการณ์โรคหนังแข็งให้ฟังทุกวันค่ะ